สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รวมเลขเด็ดพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ EP นี้แอดก็ได้รวบรวมแหล่งข้อมูลแนวทางเลขเด็ดเลขดังมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน จะเป็นเลขเด็ดเลขดังจากอาจารย์ท่านใดกันบ้างนั้นไปติดตามกันได้เลย แต่ก่อนรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเลขเด็ดงวดต่อไปกันด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาดูแนวทางที่ข้อมูลท่านแรกกันเลย เรามาดูแนวทางที่ข้อมูลท่านแรกกันเลยนะคะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ให้สูตรแนวทางชุดบนมา ให้เลขเด่นมี 9 กับ 1 มานะคะ จับคู่แนวทางให้ดังนี้มี 91 92 ท่านเน้น 73 ให้นะคะ เน้น 94 ให้มาค่ะ เน้น 81 ให้อีกคู่หนึ่ง แล้วก็ให้ 96 มา เน้น 97 ให้อีกคู่นะคะ แล้วก็มี 98 แนวทาง 2 ตัวชุดบน เรามาดูแนวทาง 3 ตัวบนกันบ้างค่ะ ให้มาทั้งหมด 3 ชุดมี 0 9 4 3 9 4 และ 5 9 4 ดูไว้เป็นแนวทางข้อมูลกัน ต่อไปเรามาดูแนวทางข้อมูลชุดล่างกันบ้างนะคะ ท่านให้เลขเด่นมาดังนี้ มี 3 และ 1 นะคะ จับคู่แนวทางให้มี 4 3 เน้นๆนะคะ เน้น 5 3 ให้ค่ะ 6 3 7 3 3 8 ขออภัยค่ะ 8 3 ค่ะ เน้น 93 เน้น 71 และ 81 นะคะ ให้ไว้เป็นแนวทางข้อมูลกันอีกเช่นเคย ท่านผู้ชมผู้ฟังชอบแนวทางข้อมูลชุดนี้สามารถจดหรือแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นการทบทวนดูแนวทางได้เลยนะคะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไป แนวทางข้อมูลท่านนี้ท่านให้สูตรแนวทางเป็นเลขเด่นชุดบนมา 1 ตัวนะคะ ก็ทบทวนสถิติย้อนหลังที่ผ่านมาก็ผ่านหมดเลย เราก็เอาสูตรนี้ไปใช้กันได้เลยฟรีๆท่านให้มาฟรีๆแบ่งปันกันเลยนะคะ ก็มาดูแนวทาง เลขเด่นชุดบนกันท่านให้งวดนี้ท่านให้ 9 มา ก็ใครชอบแนวทางชุดนี้นำสูตรไปใช้ได้เลยนะคะ จับคู่กับตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบได้เลยค่ะ ขอบคุณแนวทางแอดทอนค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันนะคะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ท่านให้เป็นแนวทางชุดบนมาทั้งหมด 9 ชุดจับคู่ให้มี 97 27 37 92 28 38 81 61 และ 36 ดูไว้เป็นแนวทางข้อมูลกันได้เลย ท่านผู้ชมผู้ฟังชอบสามารถจดแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นการทบทวนดูแนวทางได้เลยนะคะ ขอบคุณแนวทางแอดแสงเดือนค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันเลยนะคะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ท่านให้สูตรเด่น 2 ตัวตรงๆเลย 2 ตัวล่างนะคะ ท่านให้เลขเด่นมามี 3 กับ 8 นะคะ จับคู่ให้มี 3 8 8 3 ก็ใครชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้สามารถนำไปใช้กันได้เลยฟรีๆนะคะ ขอบคุณแนวทางแอดแพนแพนพารวยด้วยค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูแนวทางข้อมูลต่อไปกันเลยนะคะ แอดก็จะขึ้นสถิติย้อนหลังที่ผ่านมาของงวดวันที่ 1 ตุลาคมปี 2567 อยู่ทางฝั่งขวาก็ผ่านนะคะ เรามาตามต่อกันงวดนี้เลย งวดวันที่ 16 ตุลาคมปี 2567 ให้เลขเด่นมามี 1 มี 6 มี 7 จับคู่ให้มี 1 2 1 3 1 9 6 2 6 3 6 9 7 2 4 3 และ 79 ให้ไว้เป็นแนวทางข้อมูลกันขอบคุณแนวทางโดยศิษย์หลวงพ่อเนืองค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันนะคะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ท่านให้ 2 ตัวล่าง ชุดเต็มมาเลยนะคะ ให้มีแนวทางดังนี้มี 91 92 93 94 95 96 97 42 45 67 61 62 63 64 65 71 72 73 74 และ 75 ก็ทบทวนกันได้เลยนะคะ สามารถจดหรือแคปหน้าจอกันได้อีกเช่นเคย ขอบคุณแนวทางแอดกรมเกตนุติด้วยค่ะ เรายังอยู่ที่แนวทางเดิมนะคะ แต่ว่าข้อมูลตรงนี้ให้เป็น 2 ตัวบนโต๊ดนะคะ ท่านให้มี 41 51 81 91 45 48 98 และ 94 85 95 96 92 86 82 61 46 42 43 83 และ 93 ก็ขอบคุณแนวทางดีๆของแอดกรมเกตนุติด้วยค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันนะคะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ท่านให้สูตรแนวทางครบร่างขาด 3 นะคะ กับครบล่างขาด 4 กับ 6 มา 2 ชุดนะคะ ครบล่างมี 0 1 2 5 7 8 9 ก็นำไปใช้เป็นแนวทางข้อมูลได้เลยนะคะ ใครชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้จดหรือแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นการทบทวนได้เลย ขอบคุณแนวทางแอดรุจิเล็กนะคะด้วยนะคะ ต่อไปค่ะยังอยู่ที่แนวทางของรุจิเล็กนะคะ ก็ให้ไว้เป็นแนวทางข้อมูลดีๆกันอีกเช่นเคย ทบทวนสถิติย้อนหลังที่ผ่านมาก็ผ่านหมดเลยเรามาตามต่อกันงวดวันที่ 16 ตุลาคมปี 2567 กันต่อเลยนะคะ ท่านให้แนวทางมามี 8 กับ 3 นะคะ ก็นำสูตรนี้ไปใช้กันเลยได้ เป็นไงกันบ้างคะ แนวทางข้อมูลชุดนี้ท่านผู้ชมผู้ฟังชอบแนวทางข้อมูลของอาจารย์ท่านใดสามารถจดหรือแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นการทบทวนเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งผิดกฎหมายนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางให้ท่านผู้ชมได้มีแนวทางไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น ใครชอบแนวทางชุดนี้ก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังกันได้อีกเช่นเคย สุดท้ายนี้แอดต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเลขเด็ดงวดต่อไปกันด้วยนะคะเอาละค่ะ เราไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ